กำลังสำรวจบ้านใหม่ กำลังพากันสำรวจบ้านใหม่ ยังไม่กล้าเข้าไปละ <laughs> สำรวจบ้านใหม่ แม่เห็นหนาวพากันนอนขดจงองจงแงงอยู่สงสาร ก็เลยซื้อบ้านหนาวๆมาให้ บ้านร้อนๆก็เอาไว้ก่อน บ้านร้อนก็มีบ้านหนาวก็มีอ่ะ มีความสุขแล้ว ใช่ไหม <laughs> เข้าใจไหมยังไม่กล้าเข้ากันเลยคะยังไม่กล้าเข้ากันเลยเลยคะ เจ้าถุงเงินได้บ้านใหม่แล้ว เจ้าถุงเงินได้บ้านใหม่แล้ว ได้บ้านอุ่นๆแล้ว ไอ้เหมียวจะเข้าไปไหมเนี่ยเหมียวจะเข้าไปไหม เข้าไปไหม <laughs>
วันเกิดเราก็ไม่มีอะไร ปีใหม่เราก็ไม่มีอะไร ตรุษจีนเราก็ไม่มีอะไร ในชีวิตเราไม่มีใครให้อะไรเรานอกจากเราจะให้กำลังใจตัวเองถึงจะอยู่รอดเนาะพี่น้อง การให้กำลังใจตัวเองก็คือ เปรียบใส่คนที่ด้อยกว่าเฮา เฮาก็ยังมีบุญแน่ยังพอได้กินได้ใส่ได้นั่นอยู่สิเจ็บสิป่วยก็ยังรอดมาได้ทุกครั้งอยู่ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณฟ้าดิน ขอบคุณบุญที่กรรม ขอบคุณค่ะ ที่ใจเฮาเข้มแข็งมาตลอด วันเกิดเฮาก็บ่ได้หยังจากไผ เออ วันปีใหม่แล้วก็บ่ได้หยังจากไผ วันครบรอบเฮาก็บ่มีหยังจากไผ มีแต่ลำกำลังใจที่มันให้ตัวเองนี่ล่ะค่ะ
เมียว เอาเล่นด้วยเล่นด้วยเลยเล่นด้วย เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยช่วยกัน เห็นหนูแม่หนูเห็นหนูเล่นมาหลายวันแล้ว เอาไหม
เจ้าเสือน้อย เจ้าเสือน้อย เจ้าเสือของแม่เออจอนมาแม่ก็รักอะไรจอนมาหาแม่แต่ตัวเล็กๆอะไรเออเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะเจ้าเสือน้อย <laughs> มาเมามาเมาเป็นเจอเสือน้อย เสือน้อย เสือน้อย <laughs> น่ารักจังเลยหนาวไหมลูก เสือเสือน้อย
ร้องเพลงไป ปวดหัวมันจะหายบ่นอ ปวดหัวบ่อยากได้ผัวนะคะ ปวดหัวเพราะว่าข่อยคลิปข่อยบ่ปัง <laughs> โอ้ย กูได้เสียใจเด้ ขนาดกูรวยยังซ้ำนี่ ขนาดกูจนที่ซ้ำใดจะละลา ขนาดกูรวยไม่เคยผลใจกูเลยนี่ขนาดข้ากูจนแล้วจะเป็นจังไหนล่ะกูนี่แม่ นี่ขนาดเรารวยยังไม่มีใครรักแล้วถ้าเราจนแล้ว เป็นยังไง
กันหยอกกันยุ่งกันยุ่งกันหยอกไปใช้กันหมดแล้วล่ะมากินอาหารในบ่หนาวปะนี่ ฮะ ไปไหนกันหมด เออพวกเจ้าไปไหนกันหมด <laughs> พวกเจ้าไปใช้กันหมด